สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็อยู่ในห้องครัวเหมือนเดิม เพิ่มเติมด้วย แนวปวดหัว มื้อนี้อยากสิมาเฮ็ดเอ่อไส้อั่วเด้อจ้า แบบไม่ใส่ไส้ สไตล์เราเอง โอเค หมูบดนี่ก็ประมาณโลครึ่ง ถึงบ่ถึงก็สุดแล้วแต่ โอเค พริกแกง โอ้ยพริกแกงเผ็ดเนาะ ก็สิเผ็ดอีหลีนั่นล่ะ สิ่งแรกว่านะ ก็ เกลือนี่ก็สิบ่ใส่หรอกเพราะว่าหมูบดมาจากร้านนี่เข้ม เข้มแบบทะเลเรียกพี่เลยล่ะ พริกไทย โอ้ น้ำตาลทรายจ้ะเป็นก้อนโคโลเฮเลน เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวแล้วเทลงจากเกินไปก็เลยตักออก อืม แค่นี้ก็พอ ก็เราจะใส่กระเทียมป่าลงไปด้วยเด้อจ้ะ สิงดใส่เอ่อ ใบมะกรูด เพราะว่ามันหลวนบนแล้วเก็บเงาะหลาย โอเค ส่วนพริก แกงเผ็ดเด้อ เพิ่งจะบดเสร็จเรียบร้อยนี่จ้ะเป็นพริกแกงไตเลยเด้อโคตรเผ็ดเลยเด้อนี่ ตามปกติก็ตั้งแต่บ่เคยเห็นก็ใส่ผิวมะกรูดนะเราใส่ผิวมะกรูดไปด้วย ทุกอย่างข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขิงใช่ใส่ไม่หมดเลย โอเค ใส่หลายแล้วมันสิเผ็ด สองช้อน สาม เราก็จะมาโคเลให้มันเข้ากัน ใส่ขมิ้นสดด้วยจ้ะ ขมิ้นเอ่อบ้านเมืองนี่แหละเขาเอามาจากอินเดียเนาะบ่หอมขมิ้นบ้านเฮาดอก มันโตมัน ตัวขมิ้นน่ะที่มันเอามาขายอยู่นี่ คล้ายๆดักแด้ สู้ขมิ้นบ้านเฮาบ่ได้ แล้วก็ หาขมิ้นอุ้ย นี่ขมิ้นผงเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ใส่ เข้าไป ให้มันหมด เขาก็สิมาคุเล่มันจะว่าคลุกเข้าเข้ากัน หอม หอมขมิ้น หอมพริกไทยหอมหลายอย่าง เขาก็สิมาเขาเละจะมันเข้ากันนั่นเลยจ้ะ ถุงมือก็บ่มีดอก เอาหลายเทื่อหลายครั้งล่ะก็บ่ได้ไปซื้อมาจากเทื่อ โอเคจ้ะหมูไส้อั่วของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยเลยจ้ะคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว ส่วนใส่หมูนะจ้ะ ประมาณเห็ดได้อยู่ดอกประมาณสามกิโลแต่สิบ่เห็ด เราจะทำแบบเปลือย พักมันจักสิบนาทีจ้ะเพื่อให้เครื่องทุกอย่างมันเข้าเนื้อเข้าขิง มันถึงจะแซ่บเวอร์ ส่วนในหม้อนี้ด้วยจ้ะส่วนในหม้อนี้แหละ ต้มหนังหมูจ้ะ เอ่อด้วยซอสเชอรี่ของเราเฮาสิเฮ็ด เอ่อหมูเย็นหนังหมูเย็น เขาสิให้น้ำมันงวดลงไปจักหน่อย ใส่ส่วนผสมส่วนปรุงนี่ก็ไม่หยังหลายดอกจ้ะเพราะว่าเชอรี่เนี่ยมันก็อร่อยอยู่แล้วซอสเชอรี่ของเราเราก็ใส่ น้ำเอ่อ แตงดองลงไป ตอนนี้ยังไม่ทันได้ที่หรอกจ้ะต้องให้มันหนืดกว่านี้ พอดีเขาจังสิ เอ่อใส่ถุงพลาสติกเซ็ต เราก็ไปไว้ในช่อง ธรรมดา ให้มันเย็นให้มันจับตัวเขาก็มาหั่นเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะ เขาก็สิปล่อยให้มันเดือดจังซี่ล่ะจ้ะจนว่าให้น้ำมันเหลืออยู่ประมาณจักครึ่งหนึ่งบัดนี้เขาจังสิมากรองออก กรองเอ่อพวกเอ่อเม็ดพริกไทยใบกระว่าน คืออีหยังนี่ล่ะในนี่ล่ะ เขาก็สิกรองออกจ้ะ มาตอนนี้เขาก็สิมาห่อเด้อ ไส้อั่วแต่ไม่มีไส้ เป็นอั่วหมูในจินตนาการของเรา เป็นคือเพลงนองเดียวนั่นแหละโลกแห่งจินตนาการ จะเป็นตรง มีสมมีใส่มันดอก มันก็มีอยู่ดอกใส่มันก็สิบ่พอดอก มันจะแตกพะเยอะพะยา จะน้อยก็สิได้อะ เอามาคุ้มอีก ลำหนึ่งอลูมิเนียม อันนี้เกรดบ่ค่อยดี เกรดบ่ดีกับสองสามกิโลกันด้วยเนี่ย บ่ต้องให้มันแน่นหลายดอกจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปหนึ่งหนึ่งแล้วเสร็จเราก็จะเอาทอด แต่ว่าใส่หมูอยู่นี่ก็บ่ถือเด้อจ้ะ แพง อันนี้ โคตรใหญ่ อันนี้ใหญ่คักเลย เฮ็ดงานนะว่างก็บ่เสมอกันได้หายก็คนตาเขียอีก <laughs> โถ่ ที่จริงมันสิยัดในเครื่องในใส่ก็ได้ได้จ้ะเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะ ที่คันล้างเครื่องเฮาก็เอาตัวนี้แหละไม่เฮ็ดแบบนี้ดีกว่า โอ้ย เสร็จสับเรียบร้อยจ้า เป็น หมูอั่วหรือว่าไส้อั่วไม่ง้อไส้ ก็จะได้เฮาหนึ่งเซตเพราะมันเย็นเฮาสิเอาทอด อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ เดี๋ยวจะเอาเป็นหนึ่งเรื่อง เป็นอันว่าสุกละจ้ะหมูอั่วไร้ไส้ ไม่ง้อไส้จ้ะรอให้มันเย็นสักพักสิเอามาทอดให้เบิ่งนะจ้า ตอนนี้หมูอั่วของเฮาเนาะมันก็เย็นแล้วเนาะจ้าเราก็จะมาทอด หมูอั่วไม่ง้อไส้ ที่จริงเฮ็ดเยอะนะจ้ะเหลือแค่นี้แหละ ฉันบอกให้เลยว่าแซ่บแซ่บดีไม่มีไส้ก็อร่อยจ้ะ บอกได้เลยเด้อจ้าว่าผู้ใดที่ที่เฮ็ดไส้อั่วน่ะเนาะถ้าบ่มีไส้ ทำแบบนี้ก็ได้อร่อยมากเลยจ้ะ แซ่บอีหลีเด้อไม่โกหก แต่ว่าเครื่องตรง รสจัดๆก็จ้ะ โอเคจ้า เห็นบ่จ้า หมูอั่วไม่ง้อไส้ของเรา น่ากินไหมจ้า ทุกอย่างจะอร่อย เพราะว่าทำของทุกอย่างต้องมั่นใจ แล้วมันจะอร่อยจ้ะ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละสวัสดีจ้า